รวยมันยากแต่ชีวิตที่ พอดี เริ่มต้นได้ด้วยโหราศาสตร์10 ลัคนา โดย อาจารย์กฤตพลแสงซื่อโหราจารย์ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์10 ลัคนาผู้เชื่อว่า ไม่ต้องมีดาวดีก็มีชีวิตที่ดีได้ถ้าเข้าใจตัวเองให้ลึกพอ ในวันที่ผู้คนไล่ตามความฝันเรื่องความรวย แต่ความจริงของหลายชีวิตคือขอแค่หมดหนี้ กินอิ่ม นอนอุ่น จิตสงบ แค่นั้นก็รวยพอแล้ว คำถามคือแล้วดวงชะตาล่ะ จะช่วยให้เราพอใจพอเพียงและพ้นวิกฤตได้อย่างไร คำตอบอยู่ในศาสตร์ของ โหราศาสตร์10 ลัคนา ซึ่งแตกต่างจากการดูราศีทั่วๆไป เพราะลึกถึงแก่นแท้ของตัวตน และสามารถชี้จุดที่เป็นกรรมโอกาส ความพอดี ความมั่นคงได้อย่างแม่นยำ 3 จุดสำคัญในดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกับชีวิตพอเพียง 1. ลัคนาเรือนกระดุมพระ เรือนการเงิน ดาวในเรือนนี้บอกได้ว่าคุณมีพฤติกรรมทางการเงินแบบไหน บางคนหาเงินเก่งแต่รั่วหมดเพราะดาวราหูเกตอยู่ บางคนหาได้ช้าแต่มั่นคง เพราะมีดาวเสาร์เกษตร รู้จักพลังดาวในเรือนนี้วางแผนทางการเงินได้ถูกทิศ จะใช้ชีวิตหมดหนี้พอมีไม่ทุกข์ได้จริง 2. เรือนวินาศความกังวลความทุกข์ บางคนหนี้ไม่เยอะแต่จิตใจฟุ้งซ่าน บางคนอยู่พอเพียงแต่ใจไม่ยอมรับชีวิตที่มีอยู่ ถ้าดาวบาปเคราะห์เข้าเรือนนี้ต้องรู้จัก ตั้งสติวางใจ เพื่อให้หลุดจากภาระในใจ เข้าใจจุดนี้พ้นทุกข์ทางใจ 3. เรือนสุขภาพและครอบครัว ชีวิตจะพอมีพอกินไม่ได้เลยถ้าครอบครัววุ่นวายสุขภาพพัง โหราศาสตร์10 ลัคนาจะดูว่าใครเป็นดาวศัตรูดาวให้คุณ ในเรือนที่ 4 และ 6 แก้กรรมจุดนี้ได้ชีวิตจะเริ่มสงบและมั่นคงขึ้นโดยไม่ต้องรวยล้นฟ้า สรุปพอเพียงไม่ได้แปลว่าไม่เจริญ แต่คือการรู้จักตัวเองและรู้จักพออย่างลึกซึ้ง โหราศาสตร์10 ลัคนา ไม่ได้ทำให้คุณรวยทันที แต่ช่วยให้คุณหยุดทุกข์จากความเปรียบเทียบ และปลุกพลังจากภายใน ให้ใช้ชีวิตอย่างสงบมั่นคงและมีความหมาย หากคุณกำลังสับสนว่าจะไปทางไหนต่อในชีวิต ลองเปิดดวงลัคนาให้ลึก บางทีคำว่า พอแล้วชีวิต อาจอยู่ไม่ไกล แต่คุณยังไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงในดวงคุณก็ได้ โดย อาจารย์กฤตพลแสงซื่อโหราจารย์ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์10 ลัคนาผู้เชื่อว่า ไม่ต้องมีดาวดีก็มีชีวิตที่ดีได้ถ้าเข้าใจตัวเองให้ลึกพอ